คำเตือนรายการนี้สร้างเพื่อความบันเทิงตลกฮาไร้สาระเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า8 ឆ្នាំควรได้รับคำแนะนำจากแมวบองโปรนกรุ๊ปเคลียส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า80ปีขึ้นไปควรนำจารบีไปทางเงือกด้วยไป หาแดกดากมึงเอ้ย ไอ้กระจอก มึงดูนี่มึงด
ถ่ายหน่อยเพื่อนเรามาถ่ายนี่ด้วยเดี๋ยวจะเอาปลาพันไว้
ู มึงดูมึงดู
ลองดูสักคำ
พัดสอง เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
โอ้เต็มเลย
เร็วๆๆโอ้โห
โอ
โอ้
้
สุดยอดสุดยอดโอ้โห
สวยสวยสวย
โอ้ สวัสดีสวัสดีแม่บอมบรองกรุ๊ปเคลียร์ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ติดกับฝั่งชายแดนเขมรนะครับอยู่กับทีมงานครับวันนี้นี่เลยนี่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีนี่ใครรายงานตัวหน่อยดิ
ผมบักค่อยต้นครับ
บักคือต้น
ครับผม
อาจารย์ชื่อหยัง
สมโพธิดวงสมพงษ์ครับ
ไอสัตว์หล่อนี่ไอนี่ไอหล่อชื่ออะไร
พี่น็อตครับ
น็อตสายเบิร์นน็อตสายเบิร์นแต่นี่ก็คือตั้มบุรพานะครับโอ้ก็ทีมงานเดียวกันนะวันนี้เราจะไปหาหวานแหเขาให้หวานไหมวะ
ครับ หวาน
ให้หวานเนาะ
หวานได้
โอเคถ้าให้หวานก็โอเค
เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
เดี๋ยวได้
ถังรวม
ไอ้สัส ไปเดี๋ยวเราไปหาหวานแหกันดีกว่านะครับ ไป โอ้โห โอ้ย
ลื่นจริงเลย
โอ้
โอ้
ไปเพื่อนทำเลตรงไหนวะเดี๋ยวมึงบอกกูเลยทำจริงมึงหวานแหเป็นไหม
นู่นนู่น โอ้ย นี่แหละเซียนเลยแหละนี่
เดิมพันนะเพื่อนเดิมพันเปล่า
ใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันแค่นั้นแหละ
เอา คนละแหแหคนละหัวใครเลยป๋าหน่อย
เออ
เสียได้เพื่อนเราขาไหม
ได้
เอา
จัดไป
ใครแพ้เสียเราขาไปเลยคุณน้อยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เด็กมันดู
จัดไป
เดี๋ยวเจอคุณแน่ เฮ้ยมึงเอาตรงไหนวะ
ตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกูตรงนี้
ไปลงไป
ไป
ลงไปนู่น
เฮ้ยเบาๆเว้ย เบาๆ เราคนละขวดนะ
เออ
หาแดกดากมึงเอ้ย เดี๋ยว ไอ้ห่าดู ไอ้เหี้ยได้ด้วย เอาไหมมึงอย่าแกล้งกูอ่ะอุ้ยลึกยัง
อะไร
ดูแล้วศึกษา
เลข8
มึงเห็นแหเลขหนึ่งกูไหม ปลาตาบอด
ไอ้น้องได้แต่มึงนี้
ไอ้แสบเสมอกันเลยเสมอกันเดี๋ยว
นี่ กูได้ตัวใหญ่กว่าเขาเลยดิ
ขี่กูดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มาใครจะแตกกว่ากันมา
ไม่ต้องแตกเข้าฝีมือ
ยัง พอกันเลยมึงเอ้ย
หน่วยสิวันยังไงนี่ไฟของ
อุ้ยหลุดเฉยเว้ย ปลาตัวยังใหญ่เลยปลานิน
นี่ ได้บ่
ได้แล้วเนาะได้หลายกว่ามึงอีก
ขี่กูนี่ ปลาซิวปลานินอนุบาลเขาไม่เอาด้วย เฮ้ยติดแล้วเพื่อนติดแล้วโอ้โหอย่างยากเลยนะตรงนี้ ไม่น่าหวานเลยกู
นี่ได้ตัวใหญ่กว่ามึง
อย่ามึงรอกูหวานก่อน นี่ มึงเอายาใส่กางเกงใช่ไหม
พวกบักหน่องเอ้ย
พวกสายอ่อน จอกว่ะ
ไปทางใดเบิดล่ะ3-4 ตัวพันไว้
อะไรไอ้ขี้คุย
ก็นี่2 ตัวนี่ไม่เห็นนี่นี่
โอ้กระจอกแท้
อยู่กับตัวกูอีกล่ะ
สองตัวน้อยๆมึงดูของกูนี่ยังใหญ่
โอ้บักขี่บกคุยไอ้บักขี่เน่า
ไอ้จอก มึงดูนี่มึงด
ถ่ายน้องเทสแล้วมาถ่ายกูด้วยเดี๋ยวจะเอาปลาพันไว้
ู มึงดูมึงดู นี่นี่นี่ อีกตัวหนึ่งไอ้จอก
ผู้ใดโทรมา
แม่งพันกันอยู่ไอ้ตรงเลข8นี่ นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหมีไข่ด้วย เอ้ยมี
ดูศึกษานี่มึงดูนี่พันไว้ก็แห่เลยนี่
อะไรอะไร
ไป นี่ นี่
นี่มึงดู นี่แน่นี่แน่ นี่ เอายืนวางตรงนี้ สามตัวเลย
ก็คือปลา
ฮะสวย อุ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าลูกพี่ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไป
อ๋อนี่ดูถูกด้วยนี่
เดือดออก โอ้แจ๋วสวย เย้ โยนมา
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย โอ้ยมันไปแล้ว
โอ้บักนี่แม่
นี่แรงแค่นี้นี่
ปลาตัวใหญ่พร้อมเนาะ ว่ามันจุกตายหรือบ่หัน
เดี๋ยวสงสัยอยู่เนี่ย
ได้อีกบ่บูบัดนี้ เบิ่งเรียนมาติดตัวนี้ตัวน้อยๆนึงบัดนี้
ทำฟอร์ม
ไม่
ขี่คุยอะขี่คุยเพื่อน
จะขี่คุยทำไมล่ะนี่
เมื่อกี้ยังไม่เห็นหอดหาง
ตัวใหญ่ๆแม่งรุดเหรอกำได้ละมันรุด
ดูข้ออ้างมันเป็นคนที่มีข้ออ้างมากมายนะยิ่งก็หลอกเมียน่ะประมาณว่าไปเที่ยวแล้วก็หลอกเมียว่าไปทำงานไอ้นี่มันจอมกล้อนเลย ดูนักศึกษาเนี่ยลูกศิษย์ผมครับ นี่ <laughs> ดูลูกศิษย์ครับผมตัวที่5มาตัวที่6ตามมาแล้วนี่ตัวที่6โอ้โห
มึงเอาปลาใส่กางเกงแล้วก็ลงน้ำใช่ไหมเนี่ยน็อต
<laughs> เดี๋ยวมาดูผลงานของพวกเรานะครับในวันนี้มากหรือน้อยมาดูนักศึกษาครับ
เฮ้ยมันก็ลายแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเป็นอาหารในเย็นนี้ของพวกเรา
เดี๋ยวสิก้อยสิต้ม
เดี๋ยวเรา จะก้อยเนาะ
ก้อยก็ต้ม
ก้อยก็ต้มครับผม
ก้อยใส่มดแดง
พื้นบ้านครับแบบอีสานลูกทุ่งครับ
แมน
เดี๋ยวช่วงนี้เราเตรียมตัว
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเนาะ
ก็ แมนเปลี่ยนอยู่บ่
เออไป เปลี่ยน
เอาแมนค่าสุดนี่แล้ว
บักหอยขั้น <laughs> บักหอยขั้นเล่นกูแล้วขั้นแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับก็ด้านหลังก็จะเป็นชาวบ้านนะครับหาปลาใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับหาเลี้ยงชีพโดยการหว่านแหหาปลาไปประทังชีวิตคนบ้านนอกก็เป็นอย่างนี้แหละครับนี่ก็คือธรรมชาติของบ้านนอก นะครับก็วันนี้เราก็ได้ปลาในส่วนหนึ่ง
ฮัลโหล
ทำมาทำก้อย ติดธุระงานมันเยอะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเราก่อไฟแล้วครับเดี๋ยวทำกับข้าวกันกิน หลายคนก็อาจจะตกงานจากกรุงเทพนะเพราะโควิดนะครับ ยุคของโควิดทำให้ชีวิตของเราต้อง ดิ้นรนกันไป ผมก็เมื่อก่อนเคยเป็นนายแบบเดินแบบอยู่เซ็นเตอร์พอยต์แบบฮิวโซนะครับ เดินแบบฮิวโซฮิวเข่านะครับ เฮ้ยมึงรีบมามึงเอาอย่างวะ
ศูนย์
สูนไหนเมียนะ
สร้างคนโทรมากวน
บ้าเฮ้ย
เอายกยกยก
เราจะไปซีเรียสทำไมวะนี่อะไรนี่ก้อยปลานะครับ นี่ก้อยปลายังต้องใส่ถุงหูหิ้วครับ หลายคนก็อาจจะได้นะครับ 7,000 แต่ไม่ได้ครับผมแบบขึ้นทะเบียนบัญชีคนรวย
โอ้ มึงนี่ลามไปเป็นปะนั่น
อันนี้เป็น น้ำเปล่า
บักสองเศร้า
หันไปดูนอตไซเบิร์นนะครับ
โอ้
มาอย่างเท่ครับวันแหแม่ง โอ้ยแต่มันเก่งมันได้ปลาตั้งหลายตัวเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อุ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าลูกพี่ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจพวกเราด้วยนะครับ ไป ใกล้ได้กินแล้วครับ ฝีมือผมแล้วก็ทีมงาน นี่ครับผมอาหารเย็นนี้ของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น ก้อยปลานิลย่างปลานิลแล้วก็ต้มปลานิลครับมื้อนี้ไม่แต่ปลานิลครับเดี๋ยวเราก้อยปลานิลเสร็จแล้วเราจะไปเอารังไข่มดแดงนู่นนู่นบนเขานู่น
เอาหมดแดงใส่ก้อยปลา
โอ้มันช่างน่าอร่อยอะไรอย่างนี้ สุก
บ่ได้เอาขี้ออกเลย
นี่แหละกินแบบขมๆอ่ำลำ วิถีชีวิตโอ้คนสมัยก็กินกลางป่าเขาไม่แวะขี่ดอกเพื่อน
สุดยอดเลย เพื่อน
อู้หอมจังวะ
ลองดูสักคำ
ผัดสอง เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
กูรักมึง
ไม่กูไม่กินกูไม่กินขี้
ผมเอา หวาน ลองมึง หวาน
ไปลุย
มา อยากกินของอร่อย เอ้ยไม่แอมึงนะ อยากกินของแซ่บมันก็ต้องลำบากแน่เหรอเฮ้ย
ใช่เพื่อนใช่ เฮ้ยเจอยังวะโอ้โห แม่น
อู้เต็มเลย
เร็วๆๆโอ้โห
โอ้สวยสวย
สุดยอดสุดยอด
โอ้
โอ้ โอ้
บ่พ่อเอาอีก บ่ขั้นที่สม เอาอีกห้างเอาอีกห้าง
ไปฮัง อันนี้รังนี่มันน้อยนี่รังนี่
นี่เยอะอยู่นี่อู้มีแต่ไข่มาน้อง
เออ
ไปเอาอันนั้นมาใส่อันนั้นไป
ไป
กะละมังใส่น้ำมาใส่มดแดงไปใส่ต้มปลาไป อู้ดูไข่มีแต่ฟองใหญ่ๆเลย
แจ๋วเพื่อนแจ๋ว โอ้โห ยังเด็ดครับ เราจะมาทำก้อยไข่ปลานิล เนี่ยเคาะมันลงเมื่อกี้กูเอามือปัดแม่งตอมเต็มเลย จัดไป จับจุ่มแม่มเลยจับจุ่มแม่มเลย
โอ้ย
โอ้ โอ้ตอนนี้ร่างไข่ได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มเสื้อกูแล้ว โอเค ไอ้เหี้ย
อันนี้ปั้นแล้วเด้อเนี่ยหมดแดงยองใส่ค่ะนี่ปั้นแล้วปั้นจนแห้งครับนี่เฮ้ยเบิ่งรถบัดนี้พี่น้องเลย
แซ่บ
แซ่บคักมื้อนี่
โอ้โห ตามไม่หนังตั้ม
ปิ้งปลาครับ
ใหญ่ใหม่เด้อใหญ่ใหม่เด้อโอเคเฮา
นี่เฮากะ แบบนี้นะครับนี่ชาวบ้านเลยลงเลย ยั่ว
หยุมเลยเพื่อนหยุม
ไข่เลย
เฮ้ยอันนี้นกอะไรวะเสียงนกอะไรวะ
นกหวีด
อ่ะไปพวกเรากลับบ้าน
คนละเป็กจะได้กินเฮาบัดนี้จวดจวดจวด
โอ้ เมื่อยเพื่อน รู้สึกเหนื่อยมากเลยวันนี้แต่มีความสุขนะ
เหนื่อยอะไรจะไปสองตัว
อะไรโอ้เกือบ10 ตัว
นี่ข้าวเหนียว
โอ้เขากินน้ำเปล่าเป็นเพื่อน
กินเป็นบ่เขมิ้นกินข้าวเหนียวเป็นบ่
ผู้ใดครับเมน
มึงอะล่ะ
ผมคนไทยโดยกำเนิดนะ ผมเกิดทัศริน เชียส คำไป
กินของดิบมันต้องจวดบักสองเศร้า เสียอ้ายนี่
ถ้าคออ่อนก็นอนไป
เอาเร็วๆ
คออ่อนก็นอนไป แม่งนั่งพับเพียบไม่เข้ากับหน้าตาเลยวะ
เอาตอนนี้เฮาก็ได้ก้อยปลาได้ต้มปลาได้ปิ้งปลา
โอ้ แมน yes
ได้หมกขี่ปลาเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้
โอ้
มา
อามลำ
กินขี่กันบัดนี้เฮา
กินไปเลยเดี๋ยวกูกินหมองอื่นพอแล้ว
มาบัดนี้
ไป
มา
พี่น้องกินกันนะครับเดี๋ยวมาดูอาหารที่เราได้มาในวันนี้ในการวันแห
ก้อยปลาใส่มดแดง
กันนั้น มากินกันพี่น้อง ก้อยปลาคำใหญ่ๆครับ โอ้ มากินอะไร แซ่บๆอันนี้พัน
แม่บอกครับ ไม่ติดใจ
โอ้ มันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อร่อย
โอ้โห
กินกี่ปลามึงนี่บัดนี้เอา
ความอร่อยติดลิ้นมากเลย เน้นๆเลยผงชูรสอะเน้นๆเลย
นัว
โอ้โห ผงชูรสอะ เป็นไง
สุดติงกระดิ่งแมว
โอ้โห เอา มาพี่น้อง ไม่เอาไม่กิน นี่ดูแล้วสิจ๋า เป็นไงนะสายเบิร์นอร่อยไหมเบิร์น
อร่อย
ยอด นะครับ ขี่เฮีย
บาดดักเลย
อันนี้ก็เป็นปลานิลนะปลานิลย่าง แบบไม่ถอดขี้นะครับ ดูแลศึกษาวิถีชีวิตนะ สุดยอดครับ เป็นอาหารที่อร่อยมาก สด จาก สระ เนี่ยแต่ว่าขี่กูไม่กินนะ โอ้วันนี้มีความสุขมากครับคุ้มค่ากับการได้หว่านแห ถึงผมจะได้แค่3 ตัว
กินเป็นบ่อย มาแข้งขม
มาแข้ง แม่งรสชาติดีว่ะ โอเค ถือว่าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับของพวกเรา ก็ มีความสุขครับได้ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เนาะ
แมน
มีความสุขเนี่ยแหละมันมีความสุขครับ
แมน
ได้ไปหาไข่มดแดงนู่นบนเขาเนื่องเขา นี่ เมื่อวานแหนี่ไม่ธรรมดามีแต่เซียน ปลานี่นวลล้วนเขาได้ปลาคอกันทั้งนั้นโอ้เป็นแต่ละตัวนี่ของตัวเป็นไงตั้มคุยบ้าง
แซ่บอยู่ครับ
สมโพธิดวงสมพงษ์แซ่บปะ น็อตสายเบิร์นแซ่บจากเรื่องแซ่บปะ แซ่บ
บ่แซ่บอยู่ผู้เดียวแหละ
แซ่บทั้งเผ็ด
ตากล้อง มากินโอ้แซ่บพี่ดีว่ะ อร่อยมากอร่อยมาก
ป้ายเขาเขียนว่าไหนหูปะป้ายเขาเขียนว่า
ว่า
ห้ามจับสัตว์น้ำในแหล่งน้ำแห่งนี้ฝ่าฝืนปรับ 5,000 สมพ่อผู้เฒ่าเพิ่นพากันหนีกลับบ้านเบิด
เขาบ่ได้จับเด้เขาถือแหเอาเด้
นั่นแหละถือแหหรอกเขาเจ้ากลับเบิดล่ะจริงแล้วเขาเจ้าอีกจังน้อยผู้ใหญ่บ้านออกมาให้จังไหนบ้างแต่บ่ไปยังกูเคลียร์ได้
เเคลียร์แบบ
เบิดกัน
ตายห่าบอกแล้วกู
มึงไปขี้ไปโอ้ โอ้ยผมข้อไปขี่ปลาเลยเนาะกูบัดเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับโอ้ขอบคุณที่มัน
ช่องน้ำเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณสมโพธิดวงสมพงษ์นี่เต็มยศแล้วก็บักค่อยต้นนะครับก็
ฝากช่องน้ำเลยนะครับบักต้น
ครับผม
Channel อะไรก็ฝากติดตามฝากเขาไปเบิ้งน้ำเนี่ย
ขอบคุณหลายๆครับซอกขาวอินดี้ก็เป็นกำลังใจให้เราครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ถือว่าหนึ่งกำลังใจนะแล้วก็มีค่าสำหรับพวกเราแล้วครับก็พวกเราก็ ขอบคุณหลายลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ